ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือเราจะมานะครับเรียกได้ว่านะครับก็คือแบบว่ารีวิวกิจกรรมของฟรีของเติมที่จะเข้ามาไทยนะครับและกิจกรรมที่แบบว่าน่าอิจฉาในเซิร์ฟนอกนะครับมาดูแล้วกันนะครับว่ามีกิจกรรมตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีท่าทางปักธงตัวใหม่ด้วยนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับและชุดนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าหลายคนอยากได้นะครับก็เป็นทางด้านของชุด Black God นะครับเนาะก็จะมีการอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงแบบไหนนะครับเนาะทุกคนอยากได้ในส่วนของชุด Black God นะครับเนาะก็เตรียมตัวนะครับจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับหรือว่าสกินหมัดหรือว่ากิจกรรมตัวไหนนะครับที่แบบว่าจะมีการกลับมาบ้างนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะอัปเดตให้ดูทั้งหมดละกันนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของฟรีหรือว่าอยากให้พี่แจกอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าไหนแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับทุกคนมาดูแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมตัวแรกที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมชุด Black God นะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาแค่ 10 วันเท่านั้นนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือที่จริงชื่อมันชื่อแบบว่า Dark Master นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเสื้อชุดนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ Dark Master นะครับเนาะที่หลายๆคนนะครับเรียกกันชุด Black God นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโคตรเท่นะครับมาพร้อม Ice Wall นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ถือว่าเป็น Ice Wall หลุมดำนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็น Ice Wall ที่แบบว่าเป็นสีดำและเป็นหลุมดำนะครับเนาะเป็นหลุมดำประมาณนี้เลยนะครับมาพร้อมสกินปืนลูกโม่คู่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับไม่ผิดหวังจริงๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าชุดนะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็แยกให้เรานะครับถึง 5 ชิ้นส่วนนะครับก็มีส่วนตัวส่วนกางเกงส่วนรองเท้าหน้ากากแล้วก็ทรงผมนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่จะดำตัดขาวทั้งชุดเลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของซุปตัวใหม่นะครับมาพร้อมของผู้หญิงนะครับเนาะก็ มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาคู่กันเลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าน่าเล่นจัดๆเลยนะครับเตรียมเพชรไว้รอเลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้ที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับที่หลายๆคนตามหาหรือว่าอยากได้ชุดในส่วนของชุด Black God นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือปักธงตัวใหม่นะครับจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับแต่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยจะมีการอัปเดตเข้ามาแค่ปักธงตัวใหม่เท่านั้นนะครับเนาะส่วนปักธงตัวเก่านะครับเนาะไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนเซิร์ฟนอกเอามาทั้ง 2 อันให้เลยนะครับเนาะก็มีเป็นวันด้วยนะครับแล้วก็ มีปักธงตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะก็คือแบบว่าที่จริงไม่เรียกปักธงดีกว่านะครับเนาะก็คือเป็นท่าทางตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าเป็นพี่จะพูดยังไงดีนะครับเนาะก็คือเป็นปักโจรสลัดนะครับเนาะก็คือมันปักลงไปที่แบบว่าสมบัตินะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจริงนะครับเนาะวันที่อัปเดตเข้ามาเดี๋ยวพี่ให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็สกินหมัดที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นสกินหมัดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับทุกคนก็เป็นสกินหมัดตัวนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดเท่สุดเฟี้ยวกันไปเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าสกินหมัดโคตรเท่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นสกินหมัดตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะสกินปืนสกาไททันนะครับที่แบบว่าจะมีการกลับมานะครับทุกคนก็คือ สกาไททันนะครับก็เรียกได้ว่าจะมีการกลับมาเร็วๆนี้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับสำหรับสกินปืนสกานะครับก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับซุดหัวขาวหรือว่าซุดท้องสีฟ้านะครับเนาะก็จะมีการกลับมานะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเท่เหมือนกันนะครับเนาะสำหรับเรื่องซุดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็น่าจะได้รู้แล้วนะครับเนาะว่าซุดตัวนี้นะครับปัจจุบันเป็นของ rare ไปแล้วนะครับเนาะถ้ากลับมาก็รีบสุ่มด้วยละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้นะครับก็มีตามนี้ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าจะมีการกลับมานะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของกิจกรรมหัวขาวนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการกลับมานะครับบางเซิร์ฟนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าอัปเดตเข้ามาพร้อมชุด Black God นะครับที่ทุกคนเรียกร้องกันนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละเซิร์ฟไม่เหมือนกันนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับแต่ชุดหัวขาวก็จะมีการกลับมานะครับเนาะเป็นชุดที่แบบว่าหลายๆคนถามถึงนะครับเนาะว่าจะกลับมาแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าสุดเท่ไปเลยนะครับเนาะสำหรับชุดหัวขาวหัวดำนะครับแล้วก็ชุดแท็กซี่ชุดพี่วินมอเตอร์ไซค์ก็จะมีการกลับมานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเท่มากนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือสำหรับกิจกรรมที่จะกลับมานะครับอันนี้เป็นแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะครับที่แบบว่าจะมีการกลับมานะครับเนาะก็คือที่จริงมีเยอะกว่านี้อีกนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะยกอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่จะมีการกลับมานะครับก็คือเป็นทางด้านของกิจกรรมครอบบ้านะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการกลับมาครบเซตเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชุดครอบบ้าสกินหมัดสกินกระเป๋าท่าเต้นอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็จะมีการกลับมาทั้งหมดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสุดเท่สุดเฟี้ยวกันไปเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับชุดที่แบบว่าจะมีการอัปเดตกลับมานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า แต่ละชุดนะครับที่แบบว่าจะมีการกลับมานะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามีแต่กิจกรรมเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับแต่ละกิจกรรมนะครับที่แบบว่าจะมีการกลับมานะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหเท่มากนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแต่ละนะครับก็เรียกได้ว่าเท่จัดๆกันไปเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะนี่นะครับทุกคนแล้วก็จะมีทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับที่แบบว่าจะมีการกลับมานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเท่มากนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสุดเฟี้ยวเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหเท่มากนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่แบบว่าจะมีการกลับมานะครับเนาะเป็นกิจกรรมสายเติมซะส่วนมากเลยนะครับเนาะวันนี้พี่ก็ขอรีวิวกิจกรรมสายเติมหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าไหนๆก็ได้รีวิวแล้วนะครับเนาะส่วนกิจกรรมสายฟรีเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับพร้อมแจกตั้งค่านะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่า รอตั้งค่าวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการแจกแน่นอนนะครับสำหรับตั้งค่านะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดีๆอยากได้ตั้งค่าเด็ดๆนะครับวันพรุ่งนี้จะมีการแจกตั้งค่าแน่นอน 100% นะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่านะครับเนาะวันพรุ่งนี้จะมีการแจก 1000% นะครับแต่วันนี้พี่ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมถ้าคนไหนเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาแจกของให้แบบฟรีๆแล้วกันนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์1แชร์สำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย